แม่บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวางังแต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะอันอะแบบกันหรออาแม่ยเองพี่สระอามาอะไรยังไงโกูไรยังลยบ่เนาะอก้ยายเองอ่ะเน้นดอกจีเรามาจีเป็นแม่โกเลยเป็นสีอะไรเนาะเปนเชมาสีอะไส่วนใหล่สาสะ้าเช่าเชม่าเป็นสีอะไรเนาะบ่เนาะ ดีไทยเสจารีบร่เนะาะไทยโลโซยงี้คำคมโลขอเร่บมาโลสซยงยเนาะ,ะกายังกล้หนีเดะสะกับดีรูกปร,ราดาบยาลุยาแมทชนเนาะตัว่กายังใกล้หนีเดะเลยอุบมาอวังแนหะ ตัามณบ่เนาะกายยังกายหนีได้สกลมสิแตตัวฮตาอมอยู่อลีเนาะดีอ่าจะเจ้าลงแยจะปเบนียมาบรอปตยามแจ้บรออ่าแต่ดแต่เราจียาปีแมพี่ราไล่พี่รามจอจแมบ่เนาะดีอะเฟุมาแลยเตลยอะตาเ่เนาะเฟุมาแลยต็งลบได้ท้ายลนีได้คลิปยเอาไปมาสลมป่มจบจากพี่ตัวบแมแมบ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวัง แต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะวนะเนาะแม่สุรากะปีแม่บ้านเองพี่อกูลยาเลย่าอะมาอะยาเล,าลยลไม่ใหญ่มาจีบูใหญ่จะจีดไดไม่สุรากะยิ้มไปเลยสกาอาบนะ่เนาะเท่าสุรากะอ่เล่าเนาะวางสุรากาะเน้นดอออันนี้อยะเจ้างะกูเยาเองกะเน้นดอ,นนดอจีเล่ามาจีปีแม่เนียแต่ดาวิแม่พี่ ก็มีพี่อากูอมาลัยยาหละเนาะก็แลบมีตังเป็นเส้นชดแตอนเบชเชงมาแล้วส่วนหญ่ต้นเดือนต้นเดือนสุรากาจารอนล่าเยอสะอ่าล่าก่มบีโรมานอกแทบตะเหลาซาเมล่าซาบีโราบ่เนาะสุราล่าซาแทบปีเดือนเนาไปโลอะไรไปแต่ยางใบ่เนาะน้าสราการารรนอบ่เนาะที่น้าการจะจำลีจารรออ่าดับเแมอากูกะเป็นเส้นชีบอเลย อา拉萨าทปีเดนเาไปทำให้อวลาเย้อสามาะเปนสิบา,ลาเลยอาเยะองอ่ะแน่นอนจีเราไม่จีบแม้อาูมาเลยเป็นสิบาเลยอาลาเอ้อาซาะไปหมดเนาะลาซาทุบปีเดนเอาไปมาเป็นสิบารเลรูกเปียวหรอวะอะไรสิญญ่งที่จะจำเลี้ยวพัจจัยเอาแม้บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวังแต่พี่ก็มีตังตอนสิ้นเดือนนะ แม้บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวังแต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะน้องแรดตะเข้านั่นในปูนเนี่ยเอางจริง่ไหมแม้บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวังแต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะแม้บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวังแต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะ สลงปองลีลานีเด็ดจุดเด็สลงองปอจบจ้าพีวันไหมมอแอเแม่ไ,ไม่โทรแม่บออานอบานไม่โทรบ้านพออีพีแม่เอกพี่มอไอไม่แม่เอกไม่หอยอไอใหญ่แม่เอกใหญ่ทอเอาเทาแม่เอกเท่า,อาวออะงอวังตอแอแต่แม่เอกแต่พออีพีแม่เอกพี่มออีมีตออะงอคอกรันตังตอ,ออนอตอน ออนอตนไม่โทต้นอดิจาไร้ม,มาสาระโอพัฒทาบาเ้ตอะตุมยังตะาบปิปาเลยดอเออยนอเดือนนออะนะแม้บ้านพี่ไม่ใหญ่เท่าวางังแต่พี่ก็มีตังตอนต้นเดือนนะดิโลฮาตาจะกจับจีลิริ พี่ติณสิชัยสิงห์แล้วก็แม่เปแค่ลกาบ้าเลยเนาะแล้วย่งนเนี่ยเราลกชนแล้เป็นแบไเลยเนาะอ่าไอ่วเสียก่าเนี่ยกับจีริริหาตามชืกับจีลีลายนเนี่ยทยซ တို့မဟုတ်ထိုင်းစကားလေးလာသွားလို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြမ်းကြင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ clip လေးကြိုးရှင်းမယ်ဆိုရင် like and share လေးလုပ်ပေးပါ subscribe လေးလည်းလုပ်ထားပါတင်စီချင်တဲ့အရာလေးတွေရော chat ပြီး comment ပေးခဲ့လို့ရပါတယ်ထိုင်းစာကိုစနစ်တကျနဲ့အတန်အသင့်ပြီပြတတ်ချင်တယ်ဆိုရင် online သင်နိုင်ရှိပါတယ်ဆက်သွယ်ခဲ့လို့ရပါတယ်နေ့စဉ်သုံးထိုင်းစကားလုံးလေးတွေလေ့လာချင်တယ်ဆိုရင်လည်းစာအုပ်မှယူလို့ရပါတယ်အခုအတော့တုံးပိုင်းရှိပါတယ်နော်မှာယူလို့ရပါတယ်ဒီနေ့အတွက်สวัสดีค่ะ